แป๊บหนึ่งนะ แป๊บจริง เอ่อ เอานี่ มาแล้ว มาแล้ว มา มาสิ มา เฮ้ย ยกเลิกการจับกลุ่ม โอ้โห ทำไมไม่กดละเพื่อน ก็อีกสักแป๊บเราจะตัดไปช่วงอ๋อกำลังจะตัดเลย ไป เริ่ม เร็วๆเออ แม่พี่จะวิ่ง ทำไม เนี่ยที่เดิมแนวเดิมแล้วครั้งนี้เป็นแนวของแม่มดอย่างเดียวเลยเว้ย มีสองคำถามเอานี้กัน ผมชอบตัวเวลเยอะอะ อันนี้ก็เอา แล้วคือ ไม่เกี่ยวผมจะ เกมพาคนเล่นแหลก
เป็นใครไหม
ตัดนี่ มันจะตกเครื่องน่าจะ
รีวิวนะคะ
ไม่
อันนี้นะคะเป็นโดราเอมอนนะคะแต่
ไม่ชัดเจนด้วย
แท็กป้าย
เอ้ย
เป็นของปลอมนะคะ
ไอ้นี่
เพราะว่าแบบแท็กป้ายมันลอกของแท้แท็กป้ายมันจะไม่ลอก
ไม่ต้องสนมันไอ้พวก อีนั่นมันเป็นยอดนักก่อกวน
แล้วก็ดูว่าเป็นนางวานนะมันแบบ
พูดยังไงมันพูดอะไรไม่ต้องสนมันเพราะมันน่าเกลียดเฮ้ย
อะไรล่ะลูลาลี่ล่ะ
โอ้ยกระโดดไปได้ เอา อ๋อ นี่มีคนกระโดดเสร็จ ไปสี่คนแล้ว เราเราตัดไปช่วงที่สรุปผลเลยแล้วกันเนาะ อ๋อ ตัดให้เลย ผม เออ โอ้
ตอนนี้นาทีแล้วล่ะ
คือทีมเขาแบบว่ายังไงนะ แบบว่า
หาวิธีสามเกิน
คือทีมผมไม่มีใครใช้ skin เลย ทีมผมคนผมมีผมคนเดียวที่ใช้ skin เนี่ย เอ้ยปวดหัว
ปีคนละครึ่ง
เราตัดอีกรอบเลยแล้วกันเนาะ ฮิฮิฮิ เฮ้ยไม่โอ้โหน่ารำคาญมากไอ้พวกคนแบบไม่กดเนี่ย โอ้ย เร็วเร็วอีกแล้วเหรอ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ต้องเล่นไหมพวกที่มันไม่เอาเนี่ย โอ้กดทีเดียวได้เลยเมื่อกี้ เป็นแบบนะแอมมาเล่าเลยกรุณาด้วย มีสองทางเลือกเลือกไปดีเอานี้แล้วกัน เลือกไป ไปไป ฝั่งเรากับฝั่งเขา แต่ผมว่าไม่รอนะเพราะไอ้นี่ไม่ได้ใช้ skin วันนี้ก็ไปตามฝันกันครับออกเดินทาง เรียบร้อย เราต้องแบกให้มันได้ แบกเท่าไหร่ก็แบกไม่สนว่ามันจะแบกได้หรือไม่ได้ ผมต้องทำให้ดีที่สุดเพราะผมคือผู้มี skin ถ้ามี skin ต้องเสียสละให้ผู้ไม่มี skin เพราะว่าผมเป็นมิลกี้เวย์มี skin ทำไมของเขาเร็วจังวะ รูปแบบมันมีตัวคนหนึ่งที่ไม่มี skin ไงคะแนนเลยไม่แบบไม่เหมือนกันนะ แล้วไม่ก็ทักษะใครบางคน แตกไอ้แก่นะวะไว้แตก เฮ้ยอีกนิดนึงจะตีตี้ได้แล้วนะ ไม่ทันแล้ว เพื่อนช่วยกันหน่อยสิแหลก โอ้โหแหลกขั้นสุด อีกนิดนึงอีกนิดเดียว ไหนดูสมุดสมุด โอเคยังมีอ้าววิ่งกันสามคนสี่คน แล้วก็ห้าหก ประกาศผลมาแล้วว่า อ้าวทำไมเขาทำได้เยอะกว่าผมเขาไม่ได้ใส่ skin นี่ อืมอืม มันมีคนหนึ่งไม่ได้ใส่ skin ไงแล้วมันกากด้วยไงอีกแล้ว เขาก็มีคนใส่ skin นะเออ ไม่ไหวแล้วอะ ต้องหัวร้อนแล้วว่า เอาเป็นว่า เราจะใช้ก็พาเลยแจกแจง งั้นส่ง map บ้างก็ได้ map ฮิต จะว่าตาย เริ่ม ผมไม่มีอะไรอะไร มีสองดาบเอาดีกว่า ไม่ได้ไม่เล่นตัวอื่นมานานเล่นแต่ Milky Way แล้วชอบมากเลยตัวนี้ Milky Way อะไรวะหรือว่าตัวละครคนอื่นเขา ของฝั่งตรงข้ามเขาอันนี้ไม่รู้มันเป็นอะไรหรือเปล่า เราเล่นไม่เคยแบบ ไม่เคยนี้ เอ้าจะไปเจอ เกมคือแตกแล้ว ไม่รอด ยังไม่ทันเลย อืม โลกี้เวย์ฝั่งเรานี่ฝั่งเราแล้วก็ผม แล้วก็นะ อ๋ออ๋อที่ผม เย้ yes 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 อันนี้คือดีใจหรือยังไงครับ นึกว่าแบบแพ้เหรอเออโอเค ในที่สุดก็ชนะแล้วทีสองแล้วสองแบบไม่รู้เรื่อง เอ้า นึกว่าให้นั้น อืมโอเค โอ้ฝั่งเขากับฝั่งเราใครจะรอดเนี่ย โอ้ผมเล่น Milky Way นะเพราะว่าผมมี skin อยู่อ่ะ ต้องดูเนี่ยว่าเป็นยังไง ผมควรเลือก Milky Way จริง ว่ามันเริ่มไม่น่าใช่แล้วอ่ะ คนทำมันบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแบบ กระดานทำไมมันยาวอย่างวะ ขนาดจะยังยังไม่ไปด่านต่อไปเลยเนี่ยโอ้พอจะไป ด่านแม่มดการเวลาก็แม่มด ไม่ไม่ ว้า เฮ้ยยูเฮ้ยยู ไปไหน โอ้ my god เหลือหนึ่งแล้ว ไหวไหมเนี่ย ไม่ไม่เอา มันไม่เกี่ยวกันในตัวที่ผมยังไม่มีอ่ะ แม่สักของเขายังไม่หยุดได้ไงเราทำไงอ่ะ ก็ งั้นเรามาดูช่วงสรุปผลเลยจะดีกว่า สรุปผลแล้วนี่ ฟังเรา yes yes โอ้โหแล้วก็ทุกคนไปส่องเลย พี โอ วี ไม่เดี๋ยวงั้นเราจบไปแค่นี้ก่อนขอให้ทุก คนมีความสุขนะ